สวัสดีครับ วันนี้เรามากันที่สุพรรณบุรีเป็นงาน Baby Shower ของน้องเจนนะครับหรือคุณแม่ของน้องยูกิที่เป็น
ชมพูนะครับสีโทนชมพูจะแสดงให้เห็นว่า ท่านเหล่านั้นนะครับกำลังที่จะนึก และก็กำลังทายว่า
TikToker ชื่อดังนะครับ
หนูน้อยที่อยู่ในครรภ์ของคุณเจนนี่นั้นนะครับ
เดี๋ยวเรามาดูในงาน Baby Shower กันนะ
เป็น
ว่ามีอะไร
ลูกสาว
จะได้รู้ทั้งเพศลูกทั้งทีก็ต้องจัดงานแบบยิ่งใหญ่นะครับ
หลังจากที่ทุกท่านได้รับประดูได้จากช่วงนะครับที่
มาดูกันเร็ว
ท่านก็จะเริ่ม
เฮ้ย มีไอติมด้วยเด้อ
นำทุกท่านนะครับเข้าสู่กิจกรรม นะครับว่าเป็นลูกผู้ชาย
เฮ้ยมีไอติมอะไรอ่ะ
ริมไผ่ทองจ้ามีมะนาวชาไทย
หรือลูกผู้หญิงนะครับ ก็คือเราจะร่วมกิจกรรมลุ้นไป
อ๋อไอ
ช็อกโกแลต
พร้อมๆ
ติมไผ่
วานิลา
กันนะครับ หรือที่เราเรียกว่า
ทอง โอ้
เพศเช่นเดียวกันกับทุกๆท่านเลยนะครับผม
เราขอกินเป็นกะทิกับชาไทย ไผ่ทอง
นะครับ โดยการให้บุคคลที่ตั้งชื่อ
โอ้นี่มาในโซนหมึกย่าง
ของ
โอ้ นี่เป็นบูธของส้มตำโอ้ตำปูปลาร้าไปเลย นี่เริ่มแล้วเริ่มแล้ว โอ้ มากันกับบูธของหอยทอด อู้กระทะใหญ่มาก โอ้โหอลังการมากกลิ่นหอมสุดๆ โอ้ย
สำหรับ
เรามีเรื่องของลอตเตอรี่ด้วยนะจ๊ะ
ท่านใดนะครับที่ต้องการที่จะ สอบถามได้นะครับที่เจ้าหน้าที่ที่จะ
โอ้ยนี่เป็นบูธของลาบ เป็นลาบหมู
ยืนอยู่ รอบๆบริเวณ
แกน่ากินเวอร์
ก็จะมีห้องน้ำในบริเวณ
ว้าว
บ้านที่บรรยากาศของความสุขนะครับที่
อันต่อมาเป็นเรื่องของยำนะครับ นี
จะรอลุ้นกั่นในอีก 2 ชั่วโมงข้างหน้านะครับ
อันนี้เป็นยำนะฮะ
เออ
ว่า
ยำประกอบ
ยำอะไรเอ่ย
ยำปลาเจ็ดค่ะ
Baby Gender Reveal Party ในวันนี้นะครับ
อ๋อ
ออกเลยออกกล้องได้เหรอ
บอยหรือ girl นะครับผมหรือจะเป็นผู้ชาย
เอ อ นี่ยำ
หรือจะเป็นผู้หญิงนะครับมาอยู่ข้างเดียวกับพิธีกร
ทำไมถึงเรียกว่ายำบัตเจ็ตล่ะ
ท่านก็สามารถ
ยำปลาเจ็ดยำปลาเจ็ด
ยำปลาเจ็ดไง
รถไปที่บ้านได้เพราะเราจะเริ่มเขาดาวกัน
ต่อมาเป็นเรื่องของแมลงทอด
ช่วงเวลา
อันนี้คือดักแด้ใช่ไหม
19:50 นาทีนั่นเอง
ด้วง
อ๋อเหรอด้วงเหรอ
ครับผม
ใช่
ซึ่งบริเวณการจัดงานตรงนี้นะครับพื้นที่ที่คุณเจนนี่นะครับหรือคุณอาทินานาที่หลาย
โอ้ ขายยังไงเอ่ย <laughs>
ๆท่านก็ให้ความสำคัญ
โอ้ยมีไข่นกกระทาทอดด้วยเด้อเนี่ย
กับงานที่ทั้งนั้นเลยนะครับที่
เรามากันในช่วงเวลาประมาณ 5-6 โมงนะครับ
กิจกรรมกันในวันนี้นะครับ
ของก็เริ่มมาตั้งแล้วแต่ว่ายังมากันไม่ครบนะเดี๋ยวเรามาดูอีกทีนึงว่าครบแล้วจะคึกคืนขนาดไหนนะ
วันนี้ก็มี ดารานักแสดงหลายสังกัด นะครับนักธุรกิจ
นี่จัดไป
gender ของหนูน้อยนะครับที่เป็นคุณเจนนี่นะครับที่เราจะรู้ไปพร้อมๆกัน
ต่อมาด้วยเลยกับปลาหมึกย่างดูน้ำจิ้มดูน่ากินมาก หมึกมีหมึกไข่ด้วยนะเนี่ย โอ้โห
จับจองพื้นที่ได้เลยนะครับ ก็ เลือกสรรอาหารที่ถูกใจถูกปากนะครับไม่จำกัดนะครับเป็นบุฟเฟ่ต์ดินเนอร์นะครับสำหรับ
ชิ้นใหญ่มาก ปลาหมึกไข่มัน เยอะมันนวล
พวกเรา
โอ้ย enjoy
เดี๋ยว ให้ทุกท่าน
ได้หอยทอดมาจ้า นี่ อุ้ยน่ากินนะ
ครับ
อันนี้จะเกรียมหน่อย
ก็ได้นะครับผม
ฮะ
อันนี้จะเกรียมเกรียม
ถัดไปอีกนิดนึง
เออ ร้อน
กรอบ
เป็นกรอบๆ ขอบคุณครับ นี่เราได้ลาบมาอีกหนึ่งจาน ยำขนมจีน ในงานนะครับ ทางน้องเจนนี่ของเรานะครับ เขา
อีกก็ได้มาเป็นกำลังใจนะครับให้กับ
ให้ทายเพศของลูกพร้อมชื่อนะครับ ชื่อของลูกนะครับจะเป็นชื่อตัว U ก่อนแล้วเดี๋ยวจะใส่พยางค์ต่อไปนะครับว่าใครเนี่ยจะเป็นคนทายถูก
พ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับได้พาน้องชายหรือน้องสาว ออกมาลืมตาดูโลกอีกไม่กี่เดือนข้างหน้านะครับผม
เพศอะไรชื่ออะไรน้องยูกิยูใจยูกุ๊บยูกะอะไรไปนะครับ
นะครับสำหรับงานโอเบบี้ของเราในวันนี้นะครับก็
ใครทายถูกนะได้ทองเป็นบาทนะบอกก่อนนะ
เต็มไปด้วยความสุขนะครับสุขสันต์นะครับที่
ซึ่งเราก็จะไป สุ่มกันเลยทีเดียวเชียว
ทุกท่านนะครับ
ว้าว สวัสดีค่ะ นี่น้องยูกิของเรา ชุดสวยเชียว น้องยูกิคิดว่า จะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายคะ
หนูผู้ชายแต่หนูไม่มีชื่อเสียงไม่มีชื่อเสียง
อ๋อ หนูคิดว่าผู้ชายใช่ไหม หนูมีชื่อในใจหรือยัง หนูได้สุ่ม รางวัลด้วยไหม
หนูไม่ได้สูบหนูไม่ได้สูบ
โอ้ไม่อยากได้รางวัลเหรอ
หนูมี
<laughs> อันนี้อะไรนี่เป็นอะไรไหนดู
นะครับเดี๋ยวมา
เค้กค่ะเค้ก
ซิ
ร่วมลุ้นกันนะครับสำหรับบรรยากาศนะครับ
เป็นคัพเค้กเนาะน่ารักจังเลยสองสีนะครับ
ของค่ำคืนของการ
เป็นสีตัวแทนของเด็กๆนะ
ทายชื่อนะครับหนูน้อยนะครับ สำหรับตอนนี้นะครับคุณเจนนี่สามารถมาติดต่อเพื่อต่อคิวเก็บภาพกันได้เป็น
วันเกิดหนูจะถ่ายคลิปวันนี้ก็ถ่าย
ใช
ที่ระลึก่นะครับผม
ถ่ายเลย จะให้ลง YouTube ไง
จะเอาลง YouTube แบบมีหนูด้วยไง
ใช่ นี่ เจ้าของคุณแม่มาแล้วนะจ๊ะ
นะครับใครจะถ่ายรูปร่วมกับคุณเจน เป็นไปด้วยความชื่นมื่นนะครับ
โอ้นี่คือแถวของการมาถ่าย
นอกจากนี้ก็ต้องขอขอบคุณชุดการแสดงเซอร์ไพรส์จากโรงเรียน
น้องเบบีของเรานะครับ แต่ผู้หญิง
เรียนเชิญทุกท่านรับประทานอาหารแล้วก็รับฟังบท
เยอะมาก
หนูอยากได้น้องชายหรือน้องสาว
น้องสาว
อยากได้น้องสาว แล้วทำไมพูดน้องชายออกมาก่อนล่ะ
ห
มันคิดว่าป่ะ
นูคิดว่าจะเป็น
แล้วดูยังครั้งที่เราได้ดูยัง
ถ่ายอีกแล้วถ่ายลง YouTube อีกแล้ว
ตัดหรือยังเหอะคันละตัดหรือยังเหอะ
โอ้ยลงไป10 ครั้งแล้ว
ถ่ายลง YouTube ไปอีกแล้ว
เดี๋ยวจะ เอายูอะไรยูกิหลายยูซะเหลือเกินตอนนี้ในหัว
เอายูกิลง YouTube
เอายูกิลง YouTube อุ้ยน้อง YouTube หรือเปล่านี่จ้าคือปิ้งไก่ปิ้งจายปิ้งหมูหมูปิ้งนี่นี่อุ้ย
นางฟ้าถือหมูปิ้งนางฟ้าถือหมูปิ้งนางฟ้าถือหมูปิ้ง
มีการแสดงของน้องๆโรงเรียนวัดบางสะแกด้วยนะครับ
เป็นจำนวนเงิน 1,000 บาทนะครับ ขอเสียงปรบมือให้กับคุณเจนนี่หน่อยครับ 10 9 7 6 5 4 3 2 1ขอแสดงความยินดีกับบุตรชายสีฟ้า ขอเสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่งครับ ขอแสดงความยินดีกับบุตรชาย ขอเสียงปรบมือให้กับบุตรชายของคุณเจนนี่หน่อยครับ คนที่เขียนแรกๆ อยู่อะไรดีครับอาจารย์
นี่บอกน้องยูจินจริง
อยู่จีน
ๆยูจวดมาข้างหลัง
ยังไม่ถูกครับอาจารย์รอเรือเป็นยูอะไรดีครับยูโรหรือเปล่าครับ ไม่ใช่นะครับ ตามด้วยนอหนูครับผม ชื่อของบุตรชายของคุณเจนนี่คุณอธิรนาชาวไชน่าก็คือ ยูนอต ยูนอตครับผม
ยูนอต
มีคนทายถูกนะครับ
นี่จ้าทีมของเรามีคนเลือกผู้ชายหนึ่งคนนี่ คนนี้เลยเราจะได้ไป ดูกันว่าเราจะได้60 6 ล้านหรือเปล่านะจ๊ะ
ถูกรางวัลที่หนึ่งไปมาลดีฟกัน
อันตัวเราเลือกเป็นผู้หญิงนะครับเราเขียนชื่อไปว่าน้องยูโนะ แล้วมันไม่ใช่ทั้งชื่อและไม่ใช่ทั้งเพศเลยจ้ะก็คือคนของเราได้ก็คือพี่หนุ่มทิพย์นะจ๊ะใครทายเพศถูกก็จะได้ลอตเตอรี่ด้วยเด้อ